เริ่มแน่นแล้วครับจะเอาออกมายังไง ปวี ธีรบาซี่ครับ ทางขวามีขยับแล้วแต่ว่ายกมาให้พีรวัตรจิ้มต่อแล้วหักข้อมาสวยเล่นชิงกันมาถึงจีรพันธ์ไม่เปิดครับจีรพันธ์ยังดึงอยู่พีรวัตรจิ้มต่อแล้วนพพลข้อมาสวยเล่นชิงกันมาติดวีระเทพจีรพันธ์
แต่ว่ายกมาให้ ตักตรงนี้ก็ไป ถึงครับ กว่าจะแต่ว่ายกมาให้
ไม่เปิดครับจีรพันธ์ยังดึงอยู่พีรวัตรจิ้มต่อ
บราซิลสองคนข้างในเพียนหัวแล้ว
แล้วนพพลข้อมาสวยเล่นชิงกันมาติดวีระเทพจีรพันธ์
ตักตรงนี้ก็ไป วิ่งจะชนกันอีกแล้วแต่ว่ายกมาให้
ไม่เปิดครับจีรพันธ์อยู่พีรวัตรจิ้มต่อ
บราซิลสองคนข้างในเพียนหัวแล้ว
แล้วนพพลข้อมาสวยเล่นชิงกันมาติดเข้าไป
ตักตรงนี้ก็ไป อีกครั้งไหม
จีรพันธ์ไม่เปิดครับ
นพพล ครับนพพลพีรวัตร
นพพลพาพีรวัตรจิ้มต่อ
บราซิลสองคนข้างในเพียนหัวแล้ว
แล้วนพพลข้อมาสวยเล่นชิงกันมาติดเข้าไป
เสียบอล เล่นเข้าไปอีกครั้งไหม
จีรพันธ์ครับ
นพพลครับนพพล
นพพล พาพีรวัตร
พีรวัตร
บราซิลสองคนข้างในเพียนหัวแล้ว
จิ้มต่อ แล้วนพพลข้อมาสวยเล่นชิงกันมา
เสียบอล เล่นเข้าไปอีกครั้งไหม
จีรพันธ์ครับ
นพพล
นพพล
ครับนพพล
พามาเปรียบเหมือนกันครับ
พีร
วีระเทพปกเก้าทางซ้ายมีแต่ปกเก้าไม่ให้ จราดี้คืนกลับมาที่ปกเก้าแล้วตอนนี้ประจวบแน่นแล้วเหมือนเดิมครับ เกมรับดี